แม้กระทั่งตัวผมเองรับราชการ ได้ รับใช้ใต้พระยุคลบาท มาตั้งแต่ยศน้อยๆ คนภาคเหนือเนี่ยผมจำได้เลยตอนผมตาม คนภาคเหนือเนี่ย จะเป็น มีคุณลักษณะพิเศษมาก จะเป็นคนอ่อมน้อม น่ารัก ภาษาเองก็ฟังดูแล้ว น่ารัก เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมตรงนี้ของเราที่เรามีเราต้องต้องหวงแหน โครงการต่างๆที่ท่านเห็นความเจริญทางด้านวัตถุแต่ท่านย้อนกลับไปดูทางรากหญ้าสมัยก่อนนั้น การงานไม่ได้มากมาย ไม่มี ไม่มีธุรกิจอะไรที่ใหญ่โต พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ อาชีพหลักก็ส่วนมาก เป็นเกษตรกร รวมทั้งมีกิจกรรม ทางพื้นบ้าน โครงการพระราชดำริต่างๆได้เข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือมากที่สุด คุณจะเห็นได้ว่าในอดีตนั้น ไม่ใช่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้า แล้วพอหมดยุคที่ท่าน มีพระชนมพรรษาสูงขึ้น บรรดา บุตรของท่านก็ มาดูแลแทน แต่ท่านย้อนกลับไปดูสิว่าโครงการต่างๆเนี่ยสร้างความเจริญให้ พื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นั้น มากมายมหาศาล จนเป็นที่ยอมรับของต่างชาติ โครงการเรื่องปลูกพืชแทนยาเสพติดนั้นคุณรู้ไหมเวลานี้เนี่ย ชาติใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ามาดูเป็นแบบอย่าง อินโดนีเซียนั้นส่งคนมา ศึกษากรรมวิธีของบ้านเรา มากมาย